โดนนอกใจดารารุ่นใหญ่เปิดสาเหตุตัดสินใจสะบั้นรัก ยี่สิบ ปี เปิดเรื่องราวหัวใจแบบหมดเปลือกโกโก้กกกร หนึ่งในนักแสดงจากละครดังมาตาลดา ล่าสุดนั้นเป็นแขกรับเชิญ Club Friday Show ซึ่งผลิตโดยเช้ง สองห้าหกหนึ่ง โกโก้กกกรได้เปิดเรื่องราวในชีวิต และเผยถึงความรักทุกซอกทุกมุม เพราะว่าอุ่นใจที่ได้มานั่งคุยนั่งเล่าที่นี่เป็นที่แรก คิดว่าตัวเองนั้นเป็นเด็กผู้หญิงมาตลอด ไปโรงเรียนก็โดนเพื่อนล้อ พี่ขอให้เลิกเป็นตุ๊ด บางคนพอรู้ว่าเราไม่ได้เป็นผู้หญิงตั้งแต่เกิด มารยาทก็เปลี่ยนไป ไม่ให้เกียรติ จับก้นตีก้นก็มี เพราะว่าความสวยทำให้คนที่เข้ามาจีบเข้าใจผิด พอให้ดูบัตรประชาชนก่อนจะเริ่มคบกัน เขากลับคิดว่าเป็นเหตุผลบอกเลิก เปิดใจถึงสาเหตุสะบั้นรัก ยี่สิบ ปี เขาไปมีคนอื่นแบบไปเที่ยวแล้วก็มีกิ๊กจริงจัง โดยที่เราไม่รู้ เราก็รู้จากหลักฐานรูปในซีดีว่าอ้าวนี่ไม่ใช่เราก็เลยเปิดดูก็โป๊ะ เราก็เสียใจจนมารอบนี้ก็เกิดขึ้นห่างกับรอบที่แล้วสิบกว่าปี ไลน์มันก็เด้งมาตลอด เราก็สวมวิญญาณนักสืบทันที ความโกรธของเราพุ่งขึ้นมาแล้วก็หลุดวาจาว่าออกไปจากชีวิตฉันเดี๋ยวนี้ ฟังเรื่องราวของโกโก้กกกรไปพร้อมกันในรายการ Club Friday Show วันเสาร์ที่ ยี่สิบสาม กันยายนนี้ เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาทางช่องวัน สามสิบเอ็ด